สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูแพมอีกเช่นเคยนะคะคุณครูจะมาในหัวข้อเรื่องจำนวนเต็มของนักเรียนชั้นม หนึ่ง นะคะสัปดาห์ที่แล้วนะคะคุณครูพาเรียนหัวข้อนี้เหมือนกันแต่เป็น ตัว ที่เป็นพื้นฐานนักเรียนนะคะตัวนี้จะมาในเรื่องของการบวกจำนวนเต็มนะคะแต่ก่อนที่จะเริ่มการบวกจำนวนเต็มเดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนทบทวน คลิปก่อนหน้านี้เลยนะคะอ่ามาดูนะคะคลิปก่อนหน้านี้คุณครูบอกว่าจำนวนเต็มจะประกอบไปด้วยสามจำนวนใช่ไหมคะก็จะเป็นจำนวนเต็มลบศูนย์จำนวนเต็มบวกนะคะตัวนี้ให้นักเรียนดูใน เส้นแสดงจำนวนนะคะจะแบ่งเป็นสาม สามส่วนนักเรียนสังเกตดูศูนย์จะอยู่กึ่งกลางระหว่างจำนวนเต็มบวกนะคะกับจำนวนเต็มลบนะคะ นักเรียนสังเกตดูจำนวนเต็มบวกจะอยู่ฝั่งขวามือของนักเรียนเสมอส่วนจำนวนเต็มลบจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ ดูนะคะคุณครูจะทบทวนอีกนิดหนึ่งนะคะถ้าคุณครูถามว่าจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มบวกมีค่ามากที่สุดนักเรียนสามารถตอบครูได้ไหมคะว่ามันคือตัวเลขอะไรอ่าถ้าเขาถามอย่างนี้โดยที่เขาไม่ได้กำหนดตัวเลขตายตัวให้นักเรียนนักเรียนไม่สามารถบอกได้ใช่ไหมคะเพราะว่ามัน อาจจะเป็นหลักร้อยล้านพันล้านแบบนี้ใช่ไหมคะแต่ถ้าเขากำกับมาอย่างเช่น ในเส้นแสดงจำนวนแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วเขาถามว่าจำนวนเต็มบวก ใดมีค่ามากที่สุดนักเรียนสามารถตอบได้เลยคือเลขอะไรคะอ่าก็คือเลขห้านะคะเพราะว่าเลขห้ามีค่ามากที่สุดนะคะส่วนที่เขาถามว่าจำนวนเต็มบวก จำนวนใดมีค่าน้อยที่สุดนักเรียนดูได้เลยนะคะก็คือเลขอะไรคะเลขหนึ่งนั่นเองแต่มันจะตรงกันข้ามกับจำนวนเต็มลบนะคะนักเรียนมาดูจำนวนเต็มลบที่อยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะจำนวนเต็มลบก็จะมีลบหนึ่งลบสองลบสามลบสี่ลบห้าไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดนะคะแต่ถ้าเขาให้หัวข้อมาว่าจำนวนเต็มลบตัวใดที่มีค่าน้อยที่สุดนักเรียนสามารถตอบได้ไหมอ่าจำนวนเต็มลบที่มีค่าน้อยที่สุดนักเรียนไม่สามารถตอบได้แต่ถ้าเขากำกับมาให้นักเรียน แบบนี้ อ่าจำนวนเต็มลบตัวใดหรือเลขใดมีค่าน้อยที่สุดนักเรียนสามารถตอบได้เลยก็คือลบอะไรคะ ลบห้านั่นเองนะคะแต่ถ้าเขาถามว่าจำนวนเต็มลบที่มีค่ามากที่สุดก็คืออะไรคะ ก็คือลบหนึ่งนั่นเองนะคะจำนะคะจำนวนเต็มลบจะตรงข้ามกับจำนวนเต็มบวกนะคะจำนวนเต็มบวกตัวเลขยิ่งมากจะมีค่ามาก ตัวเลขยิ่งน้อยก็จะมีค่าน้อยตรงกันข้ามกับจำนวนเต็มลบนะคะจำนวนเต็มลบมีค่าตัวเลขน้อยแต่จะมีค่ามากแต่ถ้าตัวเลขมากแล้วดันติดลบก็จะมีค่าน้อยนะคะอ่าโอเคดังนั้นเราไปดูกันเลยนะคะในหัวข้อของการ บวกจำนวนเต็มนะคะอ่าการบวกจำนวนเต็มนะคะในเรื่องของการบวกจำนวนเต็มคุณครูจะให้นักเรียนอยู่สอง สองข้อนะคะที่ให้นักเรียนจำการบวกจำนวนเต็มมันจะมีจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบนะคะคุณครูก็จะแบ่งได้ข้อที่หนึ่งก็คือจำนวนเต็มที่เป็นจำพวกเดียวกันนักเรียนจำพวกเดียวกันนะคะให้นักเรียนเอามาบวกกันนะคะแล้วก็คงที่คือเครื่องหมายเดิมอ่ามาดูตัวอย่างนะคะเช่นห้าบวกสิบห้านักเรียนดูนะคะห้าเป็นจำนวนเต็มอะไรคะอ่ะจำนวนเต็มบวกนะคะบวกด้วยกับสิบห้าเป็นจำนวนเต็มอะไรคะอ่าจำนวนเต็มบวกดังนั้นจำนวนนี้มันเป็นจำพวกเดียวกันนะคะคุณครูบอกว่าให้เอามาทำอะไรกันคะให้เอามาบวกกันดังนั้นก็จะได้ห้าบวกสิบห้าเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับยี่สิบแต่เท่ากับแล้วคงเครื่องหมายเดิมมันเป็นเครื่องหมายอะไรคะทั้งสองตัวเลยเป็นเครื่องหมายบวกดังนั้นนักเรียนก็เขียนเป็นบวกยี่สิบแต่เขาไม่นิยมเขียน บวกไว้หน้าจำนวนเต็ม บวกใช่ไหมคะอ่าดังนั้นเราก็ตอบยี่สิบเหมือนเดิมแค่นี้เองนะคะอ่ามาดูข้อถัดไปนะคะก็จะเป็นอะไรคะลบห้าบวกลบสิบห้านักเรียนดู มันเป็นจำพวกเดียวกันไหมลูกอ่าเป็นจำพวกเดียวกันนะคะก็คือตรงนี้เป็นจำนวน เต็มอะไรคะเต็มลบบวกด้วยจำนวนเต็มลบจำพวกเดียวกันก็เอามาบวกกันใช่ไหมคะก็เอาห้าบวกสิบห้าเท่ากับเท่าไหร่ลูกเท่ากับยี่สิบแต่คงเครื่องหมายเดิมเครื่องหมายเดิมของมันก็คืออะไรคะลบกับลบก็จะเป็นลบใช่ไหมคะอ่ะแค่นั้นเองนะคะอ่ะมาดูของหัวข้อที่สองนะคะเขาบอกว่าจำนวนเต็มต่างจำพวกกันอ่ะต่างจำพวกต่างจำพวกกันนี้มันยังไงนะคะแล้วเอามาลบกันเท่ากับใส่เครื่องหมายตามตัวเลขที่มากตามตัวเลขที่มากอ่ะมาดูตัวอย่างกันเลยนะคะเช่นห้า ห้าเป็นจำนวนเต็มบวกบวกด้วยลบสิบห้าเป็นจำนวนเต็มลบอ่ะคนละพวกกันเลยไม่เข้ากันดังนั้นนักเรียนเอามาทำอะไรกันคะเอามาลบกันนะคะก็เอา สิบห้าลบห้าอ่ะก็จะได้สิบนะคะแต่คุณครูบอกว่าให้ใส่เครื่องหมายตามตัวเลขที่มากนักเรียนดูถ้าปิดลบไว้ปิดลบตรงนี้ไว้นักเรียนเปรียบเทียบห้ากับสิบห้าตัวเลขไหนเยอะคะก็คือสิบห้าใช่ไหมคะดังนั้นสิบห้ามันมีตัวอะไรด้วยมีลบนักเรียนก็เขียนลบให้มันแค่นี้เองนะคะต่อไปไปดูอะไรคะ ไปดูตัวอย่างที่สองคือลบห้า เป็น ติดลบ แล้วก็สิบห้าเป็นบวกนะคะ ตรงกันข้ามกันไหมคะอ่าจำพวกตรงกันข้ามกันดังนั้นนักเรียนก็เอามาลบกันนะคะ เอาสิบห้าลบห้าก็จะได้สิบแต่นักเรียนเปรียบเทียบดูนะคะ ในตัวเลขที่ มีค่ามากที่สุดนะคะ ตัวเลขมีค่ามากที่สุดก็คือห้ากับสิบห้านักเรียนจะเลือกไหน ก็ต้องเลือกสิบห้าแต่สิบห้ามันเป็นจำนวนเต็มอะไรคะจำนวนเต็มบวกดังนั้นนักเรียนคงที่จำนวนเต็มบวกก็คือบวกสิบแต่เขานิยมเขียนบวกหน้าจำนวนเต็มบวกไหมคะอ่าไม่ก็ก็จะได้เป็นสิบนะคะอ่าโอเค มาดูตัวอย่างกันเลยนะคะอ่านักเรียนสังเกตดูข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าสิบบวกสิบเจ็ดเลยสิบเจ็ดเลยแบบนี้นักเรียนสังเกตดูง่ายๆเลยนะคะสิบเป็นจำนวนเต็มบวกอ่าโอเคบวกกับจำนวนเต็มอะไรคะเต็มบวกมันเป็นจำพวกเดียวกันหรือต่างจำพวกคะอ่าเป็นจำพวกเดียวกันดังนั้นก็เอามาบวกกันนะคะนักเรียนบวกกันได้เลยก็จะได้เท่าไหร่คะ ก็จะได้เท่ากับยี่สิบเจ็ดนั่นเองนะคะใส่เครื่องหมายบวกไว้ข้างหน้าไหมไม่ใส่นะคะเขาไม่ไม่ไม่นิยมใส่นะคะอ่าโอเคไปข้อที่สองกันเลยนะคะสองร้อยห้าสิบบวกสิบแปดอ่าเหมือนกันเลยเหมือนข้อที่หนึ่งเลยจำพวกเดียวกัน เครื่องหมายบวกใช่ไหมคะอ่าเป็นจำนวนเต็มบวกทั้งสองก็คือเอามาบวกกันนั่นเองนะคะก็จะได้เท่าไหร่คะ สองร้อยเท่าไหร่คะสองร้อยหกสิบแปดนะคะมาดูข้อที่สามอ่าเชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกแต่จำพวกเดียวกันไหมคะอ่าอันนี้เป็น เป็นอะไรคะจำนวนเต็มลบกับอะไรคะจำนวนเต็มลบดังนั้นนักเรียนต้องเอามาทำอะไรตัวเลขต้องเอามาบวกกันนั่นเองนะคะอ่าบวกกันได้เท่าไหร่คะ ได้หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะแต่คุณครูบอกว่าถ้า บวกกันแล้วต้องคงที่เครื่องหมายเดิมใช่ไหมคะเพราะว่าจำพวกเดียวกันบวกกันคงที่เครื่องหมายเดิมก็คือลบหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบ มาดูข้อที่สี่ข้อที่สี่ลบสิบห้าบวกลบยี่สิบสองนะคะนักเรียนดูตัวลบสิบห้านี้เป็นจำพวกจำนวนเต็มอะไรเต็มลบกับลบยี่สิบสอง จำนวนเต็มอะไรคะจำนวนเต็มลบดังนั้นเป็นจำพวกเดียวกันเอามาบวกกันเอาตัวเลขมาบวกกันก่อนได้เท่าไหร่คะ ได้สามสิบ เจ็ดนั่นเองนะคะแต่ แต่นักเรียนจะใส่จำนวนเป็นจำนวนเต็มลบหรือว่าจำนวนเต็มบวกคะดูอะไรดูเครื่องหมายอะไรคะอาจำพวกเดียวกันนักเรียนต้องไปดูว่าเครื่องหมายเดิมนั้นมันเป็นเครื่องหมายอะไรนะคะเครื่องหมายเดิมมันเป็นลบดังนั้นเราต้องใส่ลบให้มันนะคะอ่าถ้ามาดูแบบนี้นะคะนักเรียนดู อ่ะถ้าเขาให้จำนวนเยอะๆมานักเรียนสามารถจับคู่บวกกันลบกันก่อนได้เลยนะคะอ่ะถ้าครูเอาง่ายๆนะคะครูก็จะจับงี้เป็นวงเล็บอย่างนี้อ่านักนักเรียนก็จะทำในวงเล็บนี้ก่อนนะคะอ่ะมาดูหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบวกสิบเอ็ดนะคะเป็นจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มบวกต่างจำพวกกันเอามาลบกันดังนั้นลบกันตรงนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับหนึ่งร้อยแต่คุณครูบอกว่าถ้าเท่ากับหนึ่งร้อยนักเรียนต้องดูด้วยว่า ตัวเครื่องหมายนี้นักเรียนต้องไปดูในจำพวกเครื่องเครื่องหมายหน้าตัวเลขที่เยอะนะคะหนึ่งร้อยสิบเอ็ดกับสิบเอ็ด ตัวเลขไหนเยอะก็ต้องเป็นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะคะแต่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดมันมีติดลบมาด้วยดังนั้นนักเรียนต้องติดลบให้มันนะคะอ่าแล้วก็ฝั่งนี้เหลืออะไรคะ ลบเก้าเป็นจำพวกอะไรคะลบกับอะไร ลบกับลบดังนั้นลบกับลบต้องเอามาบวกกันนะคะก็จะได้หนึ่งร้อย เก้าเครื่องหมายต้องติดอะไรคะติดลบแค่นี้เองง่ายไหมคะนักเรียนอ่าตัวนี้ก็เป็นความรู้เก่าๆที่นักเรียนเรียนมานั่นเองนะคะอ่า ต่อมานะคะอ่ามาดูนี้เลยจงหาผลบวกอ่ะ คุณครูจะ ให้นักเรียนทำของนักเรียนด้วยแล้วก็มาเฉลยพร้อมกันด้วยนะคะว่านักเรียนคิดถูกคิดตัวเลขตัวเลขถูกไหมใส่เครื่องหมายถูกไหมนะคะอ่ะตัวนี้มาเลยนะคะแปดบวกสิบบวกยี่สิบง่ายเลยจำพวกเดียวกันเป็นจำนวนเต็มบวกดังนั้นตรงนี้ก็จะได้จำนวนเต็มอะไรคะเต็มบวกเอาเครื่องหมายใส่ไว้เลยบวก อ่าถ้าถ้าใครยังไม่ชินนะคะใส่บวกไว้ก่อนเลยนะคะแปดบวกสิบได้สิบแปด สิบแปดบวกยี่สิบได้สามสิบอะไรคะ ได้สามสิบแปดแต่เขานิยมเขียนเครื่องหมายบวกไว้หน้าตัวเลขไหมคะไม่นิยมดังนั้นข้อนี้ตอบอะไรคะตอบสามสิบแปดอ่ามาดูข้อที่สอง ข้อที่สองอ่าลบแปดบวกลบสิบบวกลบยี่สิบเป็นจำพวกของจำนวนเต็มอะไรทั้งหมดเลยคะเต็มลบดังนั้น เครื่องหมายที่ได้ต้องเป็นต้องเป็นอะไรคะต้องเป็นลบแต่เอาตัวเลขมาทำอะไรกันพวกเดียวกันต้องเอาตัวเลขมาบวกกันนั่นเองนะคะแปดบวกสิบบวกยี่สิบเท่ากับสามสิบอะไรคะ สามสิบแปดอ่ามาดูข้อที่สามนะคะ ลบสิบบวกยี่สิบอ่าบวกลบยี่สิบนะคะแล้วก็บวกแปดนักเรียนดูอ่ะครูจับคู่ตรงนี้ก่อน อ่าจับคู่ทำไปทีละวงเล็บนะคะจับคู่อย่าให้งงนะคะลบกับลบต้องเอามาตัวเลขมาบวกกันนะคะก็จะได้เท่าไหร่คะ ก็จะได้เท่ากับอะไรคะ ลบอะไรลบสามสิบนะคะ ตัวข้างหลังเหลือแปดดังนั้นลบสามสิบบวกแปดนักเรียนจะได้อะไรคะต่างจำพวกต้องเอาตัวเลขมาลบกันก็จะได้ยี่สิบอะไรคะ ยี่สิบสองแต่นักเรียนดูเครื่องหมายปิดก่อนปิดเครื่องหมายสามสิบกับแปดตัวไหนมีค่ามากก็คือสามสิบแต่เผอิญเปิดปุ๊บสามสิบมีอะไรด้วยมีลบดังนั้นใส่ลบให้มันนะคะก็ตอบลบยี่สิบสองนะคะอ่า ข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่ อ่าง่ายๆเลย อ่าวงเล็บให้มันก่อนจะได้ไม่งง ลบกับบวกลบกับบวกต่างจำพวกกันเอาเครื่องหมาย อะไรคะดูเครื่องหมาย ตัวไหนเยอะที่สุด ยี่สิบใช่ไหมคะอ่า ดังนั้นมันเท่ากับอะไรคะจำนวนเต็มบวกเอาเครื่องหมายมาลบกันอ่า ยี่สิบลบสิบสองเท่ากับแปดใช่ไหมคะอ่าดังนั้นเหลือตรงนี้เป็นอะไรคะลบสิบห้านะคะ ต่างจำพวกไหมคะแปดเป็นจำนวนเต็มบวกลบสิบห้าเป็นจำนวนเต็มลบดังนั้นเอาตัวเลขมาลบกันแต่ใส่เครื่องหมาย ลบ แปด ลบกับสิบห้าได้เท่าไหร่คะ ได้เท่าไหร่เอ่ยอ่าได้ได้ลบเจ็ดนั่นเองนะคะอ่า มาดูข้อที่หกกันเลยข้อที่ห้าให้นักเรียนทำเองนะคะมาดูข้อที่หกนะคะนักเรียนสังเกตว่ามันจะมีสองวงเล็บใช่ไหมคะให้นักเรียนทำแต่ละวงเล็บให้เสร็จก่อนแล้วนักเรียนค่อยมาเชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกข้างนอกวงเล็บนะคะอ่ามาดูแปดสิบห้ากับลบเจ็ดสิบสองนะคะจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบเครื่องหมายต่างจำพวกกันเอาตัวเลขมาลบกันตัวเลขมาลบกันจะเหลือเท่าไหร่คะตรงนี้ เหลือเท่าไหร่ อ่าเหลือสิบสามแต่คุณครูบอกว่าถ้าต่างจำพวกกันนักเรียนจะคงที่เครื่องหมายต้องดูที่ตัวเลขตัวเลขไหนมีค่าเยอะแปดสิบห้ากับเจ็ดสิบสองดูสิคะอ่าต้องเป็นแปดสิบห้า แปดสิบห้าดันเป็นจำนวนเต็มบวกนักเรียนก็คงที่เลยสิบสามนะคะฝั่งนี้ จำนวนเต็มลบกับลบ ลบกับลบดังนั้นคงที่เครื่องหมายเดิมไว้ก็คืออะไรคะก็คือลบนะคะแต่จำพวกเดียวกันเอาตัวเลขมาบวกกันห้าสิบห้าบวกยี่สิบสองก็จะได้เป็นเจ็ดสิบเจ็ดนะคะอ่ามาดูตัวนี้ เชื่อมด้วยบวกอ่าเราจะได้แล้ว นะคะ ต่างจำพวกไหมคะต่างจำพวกตัวนี้ต่างจำพวกต้องต้องเอาตัวเลขมาทำอะไรกันคะอ่าต้องเอาตัวเลขมาลบกันนะคะอ่ะ สิบสามไปลบกับเจ็ดสิบเจ็ดได้เท่าไหร่คะอ่าเอาสามไปลบกับเจ็ดก่อนเหลืออะไรคะเหลือสี่อ่าเจ็ด ลบหนึ่งเหลือเท่าไหร่คะเหลือหกแต่มาดูต่างจำพวกกันบวกกับลบต้องดูที่ตัวเลขที่มีค่ามากใช่ไหมคะเราจะคงที่ตัวเลขอ่ะด้วยเครื่องหมายตัวนั้นอ่ะคุณครูปิดลบหน้าเจ็ดสิบเจ็ดก่อนก็จะได้เจ็ดสิบเจ็ดกับสิบสามนะคะก็ตัวเลขที่เยอะก็คือค่าเจ็ดสิบเจ็ดดังนั้นเปิดมาเจ็ดสิบเจ็ดดันมีลบด้วยนักเรียนก็ใส่ลบให้มันนะคะแค่นี้เองนะคะอ่ะมาดูถัดไปกันได้เลยค่ะ อ่า สักครู่นะคะ อ่ะนะคะ ตรงนี้เขาบอกว่า จงหาผลบวกอ่าแต่ว่าตัวเลขมันเยอะขึ้นใช่ไหมคะอ่ะมาดูนะคะ เขาบอกว่า ลบกับบวกต้องเอาตัวเลขมาอะไรกันคะจำพวกต่างกันเอามาลบกันลบแปดกับเจ็ด ก็จะได้อะไรคะลบอะไรคะลบหนึ่งอ่าเชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกกับลบสิบสองจำพวกเครื่องหมายเดียวกันเอาตัวเลขมาบวกกันก็จะเป็นสิบอะไรคะสิบสามใส่เครื่องหมายคงที่เหมือนเดิมตอบลบสิบสามนะคะอ่ามาดูตรงนี้อ้าวตัวเลขเหมือนกับข้อที่หนึ่งเลยแต่ละแต่อะไรคะ แต่เปลี่ยนวงเล็บแค่นั้นเองใช่ไหมคะนักเรียนมาดู ถ้ามันเป็นอย่างนี้นักเรียนต้องทำวงเล็บใหญ่ให้เสร็จก่อนแล้วนักเรียนค่อย ทำตัวถัดไปนะคะดังนั้นตัววงเล็บใหญ่ก็คืออะไรคะเจ็ดบวกลบสิบสองดังนั้นเจ็ดบวกลบสิบสองได้ค่าเท่าไหร่คะจำพวกต่างกันเอาเครื่องหมาย อะไรคะเอาตัวเลขมาลบกันนักเรียนจะได้เท่าไหร่คะ เจ็ดลบสิบอ่าสิบสองลบเจ็ดได้เท่าไหร่คะ อ่าได้ห้าดังนั้นตรงนี้ได้ห้าแต่นักเรียนดูนะคะถ้าครูปิดลบไว้จำพวกต่างกันเอามาลบกันแต่ต้องดูเครื่องหมายนะคะว่าเครื่องหมายในตัวเลขไหนมันมีค่ามากนะคะสิบสองกับเจ็ดอ่ะครูปิดเครื่องหมายลบสิบสองไว้นะคะก็จะเป็นสิบสองกับเจ็ดตัวเลขไหนเยอะก็คือสิบสองแต่สิบสองมีอะไรมีลบใส่ลบนะคะก็จะได้ลบอะไรคะลบแปดบวกอะไรคะ บวกลบห้าจำพวกเดียวกันใส่เครื่องหมายไว้เลยก็คือ เอาตัวเลขแปดกับห้ามาบวกกันก็คือสิบสามนั่นเองอ่าสังเกตดูได้คำตอบเหมือนกันไหมคะอ่าหนึ่งกับสองจะได้คำตอบเดียวกันนะคะอ่ะมาดูข้อที่สามนะคะอ่าวงเล็บใหญ่มีวงเล็บใหญ่ดังนั้นเราต้องทำวงเล็บใหญ่ก่อนนะคะจำพวกเดียวกันเอาเครื่องหมายมาอ่าจำพวกเดียวกันเราใส่เครื่องหมายไว้เลยนะคะ เป็นเครื่องหมายลบแล้วเอามาบวกกันหนึ่งร้อยเก้าสิบบวกห้าสิบเป็นเท่าไหร่คะ สองร้อยสี่สิบนะคะอ่าในวงเล็บได้ลบสองร้อยสี่สิบนอกวงเล็บเป็นลบหนึ่ง หนึ่งอะไรคะหนึ่งร้อยบวกเชื่อมด้วยบวกนะคะ ลบ จำพวกเดียวกันลบกับลบก็ติดลบใช่ไหมคะอ่าแต่จำพวกเดียวกันเอามาบวกกันก็จะได้หนึ่งร้อยบวกสองร้อยสี่สิบเป็นสามร้อยสี่สิบแต่ติดอะไรด้วยคะติดลบแค่นั้นเองนะคะ อ่ามาดูข้อสี่ข้อสี่ตัวเลขเหมือนกันกับข้อที่สามเลยนะคะแต่แค่อะไรคะวงเล็บจากวงเล็บที่อยู่ฝั่งข้างหลังมาอยู่จับคู่ฝั่งข้างหน้าใช่ไหมคะนักเรียนจะสังเกตดูว่ามันจะได้คำตอบเดียวกันไหม ลบกับลบก็จะได้ลบใช่ไหมคะอ่าเอาตัวเลขมาบวกกัน หนึ่งร้อยบวกหนึ่งร้อยเก้าสิบเป็นสองร้อยเก้าสิบนะคะอ่าเชื่อมด้วยบวกแล้วก็ตามด้วยลบห้าสิบ จำพวกเดียวกัน มันเป็นเครื่องหมายอะไรคะเป็นลบใส่ลบสอง ร้อยเก้าสิบ บวก ห้าสิบ ก็จะได้ สามร้อยสี่สิบ นั่นเอง อ่า นักเรียนสังเกตดูนะคะ ตรงนี้นะคะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าตัวเลขที่มันบวกเชื่อมด้วยเครื่องหมายบวก แต่ แต่อะไรคะ มันมีสัญลักษณ์ก็คือปีกกาหรือว่าวงเล็บใหญ่ใช่ไหมคะ มาเกี่ยวข้อง ดังนั้นมันสามารถเปลี่ยนหมู่การบวกได้นะคะ อ่า ตรงนี้ เปลี่ยนหมู่ เปลี่ยน หมู่การบวกนะคะ อ่า อย่างเช่นก็คืออะไรคะ วงกลม บวกกับสี่เหลี่ยม อ่า บวกกับสามเหลี่ยม มันก็จะเท่ากับอะไรคะ มันก็จะเท่ากับวงกลม บวกกับอะไรคะ วงเล็บสี่เหลี่ยม บวกกับสามเหลี่ยม มีค่าเท่ากันนะคะ มันเป็นการเปลี่ยนหมู่การบวกนั่นเอง อ่า ตัวนี้ข้อที่ห้า ข้อที่หก มันก็จะเหมือนกันนะคะ แต่มาดูคุณครูให้นักเรียนดูข้อที่เจ็ด นักเรียนดูมีปีกาใหญ่สองปีกา แต่มันจับคู่กันอยู่พอดีเลยใช่ไหมคะ นักเรียนสามารถทำปีกาไหนก่อนก็ได้อะครูจะเลือกทำซ้ายมือก่อนฮะ แปดสิบห้า กับลบเจ็ดสิบสอง ต่างจำพวกกันก็จะอะไรคะ ต้องเอาเครื่องหมาย เครื่องหมายอะไรคะ ในจำนวนที่มันเยอะที่สุดใช่ไหมคะ แต่ แปดสิบห้า เยอะกว่า เจ็ดสิบสอง ไหม เยอะกว่าดังนั้น ตรงนี้ก็จะตอบเป็นจำนวนเต็มบวก แต่ต่างจำพวกกันเอาตัวเลขมาลบกันนะคะ ดังนั้นตรงนี้ก็จะตอบ สิบ อะไรคะ ตอบ สิบสาม เชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกนะคะอามาดูตรงนี้วงเล็บ วงเล็บอีกวงเล็บหนึ่ง ลบห้าสิบห้า บวกลบยี่สิบสอง เป็นจำพวกเดียวกันไหมคะ เป็นจำพวกเดียวกัน เอาตัวเลขมาบวกกัน แล้วคงที่เครื่องหมายนั้นก็คือเครื่องหมายลบนะคะ ห้าสิบห้า บวกยี่สิบสอง ได้เท่าไหร่ อ่า ได้ เจ็ดสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ อ่า ตรงนี้เราก็จะได้แล้ว สิบสาม บวกลบสิบเจ็ด ต่างจำพวกกันไหมคะ ตรงนี้เป็นบวก ตรงนี้เป็นลบ ต่างจำพวกกัน ดังนั้นต้องเอาตัวเลขมาลบกันนะคะ ตั้งเลย เจ็ดสิบเจ็ด ลบสิบสาม ได้เท่าไหร่คะ ได้เท่าไหร่คะ ได้ หกสิบสี่ แต่นักเรียนดูถ้าครูปิด ปิดตัวเครื่องหมายหน้า เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ เครื่องหมายลบไว้ นักเรียนก็จะเห็นว่าเลข สิบสาม บวกกับ เจ็ดสิบเจ็ด นักเรียนเปรียบเทียบดูว่าตัวเลขไหนเยอะที่สุด ก็จะเป็นตัวเลข เจ็ดสิบเจ็ด ใช่ไหมคะ แต่เปิดมามันมีเครื่องหมายอะไรด้วย มีเครื่องหมายลบ เติมลบให้มัน แค่นี้เองค่ะ นี่คือนะคะ การเปลี่ยนหมู่การการบวกด้วยนะคะ มันสามารถ เปลี่ยนหมู่การบวกได้นะคะ อ่า อ่านะคะมาดูนะคะสรุปแล้วนะคะสรุปในที่นี้ อ่าสรุปนะคะ สรุปจำอ่าการบวกจำนวนเต็มนะคะนักเรียนอ่าคุณครูจะให้มาสามหัวข้ออย่างเช่นนักเรียนต้องดูอะไรก่อนเลยลูก ต้องดูอะไรคะอ่าจำนวนเต็มนั้นมันเป็นจำพวกเดียวกันไหมถ้ามันเป็นจำพวกเดียวกันนักเรียนเอาตัวเลขมาบวกกันได้เลยแล้วก็คงที่เครื่องหมายเดิมของมันใช่ไหมคะอย่างเช่น บวก อ่าบวก อ่าบวกเจอบวกใช่ไหมคะคงที่เครื่องหมายเดิมก็คือบวกอ่าอย่างเช่นลบลบ กับลบ เครื่องหมายเดิมใช่ไหมคะเครื่องหมายเดิมอ่ามันก็จะเป็นลบใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวคุณครูเขียนใหม่นะคะตรงนี้ อ่ามันเป็นเครื่องหมายลบอ่าเชื่อมด้วยบวกนะคะ อ่า อ่ะนะคะอย่างเช่นบวก เจอบวกก็จะได้บวกใช่ไหมคะลบบวกกับลบก็จะได้ลบนี่คือจำพวกเดียวกันนะคะจำพวกเดียวกัน จะคงที่เครื่องหมายเดิมนะคะแต่มาดูในข้อสองเขาบอกว่าจำนวนต่างจำพวกกันต่างจำพวกกัน มันมันยังไงคะถ้าถ้าต่างต่างจำพวกกันก็คือลบกับบวกใช่ไหมคะก็เอาตัวเลขมาลบกันแล้วก็คงที่เครื่องหมายหน้าจำนวนอะคงที่นะคะว่าตัวเลขไหนมันเยอะที่สุดนักเรียนก็ดูว่ามันคงจำนวนเต็มบวกหรือเต็มลบนะคะอย่างเช่นลบ เจอบวกนักเรียนคะต่างจำพวกกันนะคะแบบนี้นี่คือต่างจำพวกกันก็เอาตัวเลขมาลบกันแล้วดูนะคะว่าหน้าตัวเลขไหนที่มันเป็นจำนวนที่เยอะที่สุดนักเรียนดูด้วยนะคะถ้ามันเป็นเครื่องหมายลบนักเรียนก็เอาตอบเป็นลบนะคะอ่า มาดูข้อที่สามนะคะการบวกจำนวนเต็มสามารถเปลี่ยนหมู่การบวกได้นะคะอ่าเปลี่ยนหมู่การบวกเช่นอะไรคะอ่าถ้าครูบอกให้สี่เหลี่ยมบวกวงกลมอ่าวงเล็บแรกนะคะบวกด้วยสามเหลี่ยมมันก็จะเท่ากับอะไรคะก็จะเท่ากับสี่เหลี่ยมบวกด้วยวงกลมอ่าวงเล็บวงกลมบวกด้วยสามเหลี่ยมแบบนี้นั่นเองนะคะมันสามารถเปลี่ยนหมู่การบวกได้อ่าโอเคไหมคะ อ่า อ่านะคะวันนี้ก็มาพบกับคุณครูแค่นี้นะคะการบวกจำนวนเต็มนะคะในคลิปต่อไปก็จะเป็นการลบจำนวนเต็มนะคะนักเรียนให้นักเรียนไปฝึกฝนกันเยอะๆนะคะมันจะได้คล่องแล้วก็ดูอย่าลืมดูเครื่องหมายให้ดีนะคะ อย่างที่หนึ่งจำพวกเดียวกันเอามาบวกกันคงที่เครื่องหมายเดิมจำพวกที่สองต่างจำพวกกันเอาตัวเลขมาลบกันแล้วก็ดูนะคะว่าตัวเลขไหนเยอะ ก็นักเรียนคงที่ตัวเครื่องหมายนั้นนะคะอ่าแล้วก็ที่สามก็คือ การบวกจำนวนเต็มมันเปลี่ยนหมู่การบวกได้นะคะอ่าวันนี้ก็เจอกันแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับเพจวัดโรงเรียน WATTAOPOON ด้วยนะคะ วันนี้เจอกันแค่นี้ค่ะ พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ